จะถ่ายทอดศิลปะก,การแสดงได้ด้วยตัวคนเดียวนะคะเพราะว่าทุกวันนี้ไอเดียของแม่ขวัญจิตเนี่ยก็จะมาจากคนในคณะบ้างมาจากทายาทบ้างช่วยกันคิดช่วยกันสร้างสารรค์นะคะแล้วก็เตรียมการแสดงต้อนรับปีใหม่ไทยนะคะติดตามจากคุณกริฐาดีมีค่ะ พยายามถ่ายทอดบทเพลงพื้นบ้านหลายสิบปีที่ผ่านมาของศิลปินแห่งชาติแม่ขวัญจิตศรีประจัน คงไม่ได้ทําได้แค่ตัวคนเดียวนะคะเพราะว่าถ้าอยู่เพียงลําพังเนี่ยคงจะไม่สามารถเดินต่อไปไกลได้เท่าทุกวันนี้ค่ะคนที่ช่วยกันไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นคือสมาชิกในคณะลูกสาวรวมไปถึงสิทธิ์เพลงอย่างช่วงนี้มีการทบทวนเพลงเพื่อไปเล่นในช่วงเมษาหน้าร้อนต้อนรับสงกรานนะคะฟังแล้วก็ดูย้อนยุคแล้วก็เป็นความสุขของบทเพลงไปติดตามในลั่นทุ่งกับคุณน้ำอ้อยจัจิตค่ะ เสียงขึ้นต้นว่าเออระเหยแล้วมีคำว่าเอยลงท้ายแสดงว่ากรละเล่นเพลงพวงมาลัยเริ่มแล้วในวงเพลงพื้นบ้านเหมือนที่พ่อบรรจงทับวิเศษกับแม่สำเนียงชาวปลายนาร้องทบทวนเนื้อหาจากบทเพลงเก่าสันนิษฐานว่าแต่งมาไม่น้อยกว่าร้อยปีเป็นเพลงที่ศิลปินแห่งชาติขวัญจิตศีประจันทร์สืบทอดต่อมาจากครูปโปรยเศษกิจอดีตนักเพลงแคนแล้วส่งต่อให้กับลูกวงส่วนลูกศิษย์ฝึกฝนจากการเป็นลูกคู่ด้วยความพร้อมเพรียงก่อนเทศกาลสงกรานจะมาถึง ซึ่งในอดีตนิยมเล่นเพลงพวงมาลัยในงานบุญตรุษสงกรานงานบวชงานลอยกระทงและเป็นเพลงประจำในงานโยนลูกช่วงของหนุ่มสาวคราวนี้ยังเป็นครั้งแรกของการซ้อมเสียงกับเพื่อนศิลปินหลังพ่อบรรจงครูอาวุโสของเด็กๆฟื้นตัวจากการผ่าตัดรักษาอาการอักเสบในช่องปากแต่งเนื้อใหม่ได้ครับสหรับเนื้ออันนี้เนื้อเก่าเนื้อใหม่เนื้อเก่าก็มีพบปะล,บล,บลักลักคล้ๆแต่งเนื้อใหม่ก็คือ จะเป็นเรื่องเป็นราวก็ได้ครับค่ะอ,อย่างเมื่อกี้นี่เป็นเนื้อเก่าะฮะเป็นเนื้อเก่าที่ไม่ค่อยได้ยินกันเลยครับเป็นเนื้อเก่าที่มาจากไหนครับพ่อเนื้อเก่าก็มาจากครูบาอาจารย์ครูโรยครูพ่อสไวยไแม่บอวพันธนะครับ การสืบทอดเพลงพื้นบ้านที่ทํากันมาหลายปีนะคะจากพ่อเพลงแม่เพลงรุ่นก่อนทั้งแม่สําเนียงแม่ขวัญจิตแม่บัวผันพ่อบรรจงนะคะจนมาถึงรุ่นนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าทั้งกลุ่มเนี่ยเป็นเหมือนกับทายาทของเพลงท้องถิ่นสีประจานและสําเนียงสุพรรณบุรีค่ะซึ่งในบทเพลงหลากหลายที่สืบทอดกันมานะคะมีเพลงหนึ่งค่ะที่ร้องกันในโบสเรียกว่าเพลงพิษสถานซึ่งไม่ค่อยได้ยินกันแล้วค่ะ กลักการเล่นเพลงแบบดั้งเดิมที่ร้องต่อหน้าพระประธานในโบสถ์ใช้เสียงเป็นหลักโดยไม่มีดนตรีประกอบแม้แต่ชิ้นเดียวเป็นสิ่งที่สิบเพลงพื้นบ้านเรียนรู้มาหลายรุ่นแต่หลายคนแทบไม่เคยเห็นการเล่นเพลงทิสถานมาก่อนเพราะเลือนหายไปมากแล้วพบบังท้องถิ่นออกเสียงเรียกเพลงทิศถานหากมีความหมายตรงกันคือการอธิษฐานจิตวอนขอตอบพระพุทธเจ้าเช่นให้พบคู่ดี ต่อมายังถอดความหมายว่าเป็นบทเพลงที่แต่งจากวิถีชาวบ้านพึ่งพิงพระศาสนาทั้งยามสุขและยามทุกข์และให้สิทธิ์เพลงที่มีสมหญิงสีประจันลูกสาวแม่ขวัญจิตเป็นแกนกลางสารต่อเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะทิ้งน้องพวกนี้ไม่ได้เพราะว่าถ้าน้องคือเราไม่ได้ อุปโลกตัวว่าพวกเราเป็นคนสําคัญหรือคนเก่งแต่เรารู้สึกว่าถ้าน้องไม่มีเราน้องจะไม่มีพี่เลี้ยงถ้าน้องไม่มีพี่เลี้ยงน้องก็จะไม่มีกําลังใจและสุดท้ายน้องจะเลิกทําแล้วถ้าเด็กๆก,กลุ่มเยาวชนเลิกทำอะค่ะมันก็จะไม่เหลือแบบคนที่จะมาสานต่อเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยค่ะอีรุ่นป้าสป้าเนี่ยคุณพี่สคุณพี่เนี่ยก็จะต้องพยายามที่จะเข้มแข็งให้ถึงที่สุดพ่อแม่เนี่ยเหมือนรากเหมือนลําต้น ที่เข้มแข็งใช่ไหมคะลูกๆพวกนี้ก็เหมือนก้านเหมือนกิ่งที่เขาต่อมา,อาทีนี้น้ับวันเขาก็ใหญ่ขึ้นแล้วก็เขาก็แผ่สาขาได้ด้วยลูกบางคนเนี้ยสามารถเป็นคนสอนได้แล้วเ,เขาสามารถสืบต่อได้อีกรุ่นนึงแล้วด้วยคะ่ะกลุ่มใหญ่แล้วก็จับแสดงทุกเพลงที่มีอยู่แม่บมพันธ์ก็ร้อยเรียงเนาะเพลงนั้นก็ตั้งแต่กลมเด็กมาพอเริ่มมานะ กลมเด็กเป็นนุ่มเศร้าก็เพลงพงมาลายเพลงอีแซเพลงช่อยอะไรนี่ร้อยเรียงมาแล้วคนที่ดูถ้าถ้าถ,ถ,ถ้าส่อนใจดูนะจะรู้เลยไม่ต้องมานั่งเล่าจากนั้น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 เรียกว่าคือทําได้สําเร็จอะแต่ลําพังแม่ไม่สําเร็จแต่ต้องครอบคุณลูกๆอย่างพวกเจ้นาน้ําเจ้ายิ่งพวกพวกนี้เขาก็เป็นกําลังลักที่จะช่วย การสานต่อเพลงพื้นบ้านในสายของสิทธิแม่ขวัญจิตสีประจันแรกเริ่มมีครูตามโรงเรียนต่างๆในสุพรรณบุรีนำเด็กฝึกหัดต่อมาเปิดบ้านแม่ขวัญจิตเป็นแหล่งเรียนรู้จนหลายปีมานี้ทำผ่านค่ายเพราะกล้าพันเก่งเพลงพื้นบ้านจนมีสิทธิอยู่ทั่วประเทศจากค่ายฝึกหัดไม่น้อยกว่า400คน และว,วันนี้เยาวชนส่วนหนึ่งจากโรงเรียนอูทองศึกษาลายมาร่วมแสดงกับศิลปินรุ่นพี่ทั้งเพลงชอยเพลงอีแซลย้อนบรรยากาศความสนุกของกาะระเล่นเพลงพื้นบ้านน้ำอ้อยจํำจิตไทย PBS รายงานต่อกันที่บันเทิงต่างประเทศนะคะหลังจากที่